ถ้าใครยังไปดำเนินการตัดให้ไฟเขาหรืออะไรเขาก็ต้องถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมีความผิดนะครับทางฝ่ายความมั่นคงก็จะดำเนินการ
ท่านนายกท่านยังไม่สั่งผมเลยแล้วผมจะไปทำตามคนอื่นได้ยังไง เราต้องรักษาประโยชน์ของเราด้วยนะไปตัดไฟใครสุ่มสี่สุ่มห้า ที่เขามีสัญญาซื้อขายไฟ นะครับ การจะเลิกสัญญาใดๆก็ตาม มันมีขั้นตอนนะไม่ใช่อยู่ดีบอกคุณผิดสัญญาเลิกเลยวันนี้เลยมันต้องมีโนติสก่อนมันต้องมีการแจ้งเตือน มันต้องมีการ ให้เวลาให้เขาแก้ไข พูดเอาสนุกนะพูดอะไรก็พูดได้ นะครับแต่ว่าในการทำมันมีกฎหมาย นะครับถ้าเราไปทำผิดกฎหมายไปละเมิดสัญญาทำผิดสัญญา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง โอ้แล้วมันจะน่าละอายไหมถ้าเกิดไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ระวังแล้ว ทางการพม่าซึ่งเรา ขายไฟไปนะครับเพื่อมนุษยธรรมกลับมาบอกเราผิดสัญญา ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
แต่เห็นคุณอนุทินบอกว่ายังดำเนินการไม่ได้เนื่องจากเขาเป็นสัญญาที่ถูกต้องเนี่ยค่ะเราจะทำยังไงได้บ้าง
ต้องทำ
คือต้องให้ทาง
สัญญาที่ถูกต้องก็สัญญายกเลิกได้ถ้าสัญญานั้นถูกนำไปใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ที่มีปัญหาคือที่อำเภอแม่ละมาดกับอำเภอแม่สอดนะครับซึ่งเมื่อมิถุนายนปี 66 เราก็ได้ตัดไฟไปเรียบร้อยแล้วขณะนี้ประเด็นที่ผมได้สั่งการไปอีกก็คือว่าก็ถ้าพบว่าอย่างนี้แล้วมีการสั่งการแล้วถ้าใครยังไปดำเนินการตัดให้ไฟเขาหรืออะไรเขาก็ต้องถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมีความผิดนะครับทางฝ่ายความมั่นคงก็จะดำเนินการ
ถ้าแจ้งมาปุ๊บ เรา สับสวิตช์ทันทีอันนี้ผมบอกได้นะครับ ผมจะไปรู้ได้ยังไงว่า มันเข้าไปบ้านเลขที่เท่าไหร่ในจังหวัด อะไรนะโคโคอะไรนะ
ชเวโก
ชเวโคโคชเวกูกูชเวอะไรเงี้ย ผมจะไปรู้ได้ยังไงกระทรวงมหาดไทยเรา ข้ามชายแดนนั้นไปได้ไหม มันไม่มีคู่เจรจานะครับคือต้องขีดเส้นการทำงานให้มันชัดเจน มันจะได้รู้ว่าใครควรจะไปรับผิดชอบ นะในส่วนงานด้านไหน ส่วนงานด้านผม ผมถูกสั่งให้ขาย เมื่อผมก็ขาย เมื่อผมถูกสั่งให้หยุดผมก็จะหยุดก็สั่งมาสิ
กระทรวงมหาดไทยก็เป็นหน่วยงานความมั่นคงก็ชงเรื่องตัดไฟได้เหมือนกันนะครับ
ผมส่งไปแล้วไง
เราได้คุยกัน
ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำจดหมายไปแล้วยังไม่ได้รับคำตอบ ตอนนี้คำตอบคือสายลม เพราะฉะนั้นถ้ามีคำตอบมานะจากหน่วยงานที่ทำเรื่องไป เราก็พร้อมดำเนินการทันที
ได้ทำไปนานหรือยังครับ
นะ ขีดเส้นให้ถูก ความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยมี ตรงไหนผมก็ทำตรงนั้น
ส่งเรื่องไปนานหรือยัง
ท่านนายกท่านยังไม่สั่งผมเลยแล้วผมจะไปทำตามคนอื่นได้ยังไง